พระราชดำรัสสำหรับเชิญไปอ่าน ในการเปิดประชุม ยุวพุทธิกสมาคมทั่วประเทศครั้งที่ 14 ณ วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี วันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 2518 บทความว่า จุดหมายโดยตรงแท้ของศาสนาทั้งปวง และโดยเฉพาะศาสนาพุทธ มุ่งจะให้บุคคลศึกษาพิจารณาหลักการและแนวคิดในศาสนธรรม แล้วน้อมนำมาเป็นที่ยึดเหนี่ยว และปฏิบัติด้วยตนตามความสามารถ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการครองชีวิต คือให้เกิดความผาสุกร่มเย็นและความเจริญในแต่ละบุคคล ในส่วนรวม และให้เกิดความบริสุทธิ์หลุดพ้นอันเป็นปรมัตถประโยชน์ ดังนั้นการบำรุงส่งเสริมพระศาสนาจึงควรได้กระทำให้ถูกเป้าหมาย